มาทำซาโมซ่าไส้ไก่ใส่ชีสกันค่ะ ซาโมซ่าในสูตรนี้จะทำแบบง่ายๆ ได้ความอร่อยที่ลงตัว ในส่วนของแป้งจะใช้แผ่นปอเปี๊ยะมาห่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วนำไปทอด ก็จะได้ซาโมซ่าที่มีความกรอบนอก ไส้มีความนุ่มฉ่ำอร่อย จะจิ้มกับน้ำจิ้มหรือไม่จิ้มก็อร่อยมากๆเช่นกันค่ะ มาเริ่มทำในส่วนของไส้ซาโมซ่ากันก่อนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟแรง ใส่เนยจืดลงไป ยี่สิบเจ็ด กรัม ตามมาด้วยหอมใหญ่ เจ็ดสิบ กรัม ผัดเนยจืดและหอมใหญ่จนกระทั่งมีสีใส จากนั้นใส่เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เมื่อผัดไปจนเนื้อไก่เริ่มสุกดีแล้ว ใส่มันฝรั่ง สองร้อยเก้าสิบหก กรัม นำไปต้มให้สุกนิ่ม จากนั้นเติมผงกะหรี่ สอง ช้อนโต๊ะ พริกไทยครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา ซอสแม็กกี้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลดอกมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจากนั้นก็จะตามมาด้วยชีสมอสซาเรลล่า หกสิบห้ากรัม ผัดต่ออีกสักเล็กน้อย เมื่อชีสเริ่มละลาย ปิดไฟแล้วยกขึ้น นำเทใส่ในชามผสม พักไว้ให้เย็นสนิท ไส้สำหรับซาโมซ่าก็เสร็จเรียบร้อย ในส่วนของเนื้อสัตว์สามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบ แล้วมาเตรียมในส่วนของแผ่นสำหรับห่อ ใช้แผ่นปอเปี๊ยะที่มีขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร นำออกจากช่องแช่แข็ง แล้ววางที่อุณหภูมิห้องจนนิ่ม จากนั้นดึงออกมาแต่ละแผ่น พับให้เป็นสามส่วนเท่าๆกัน แล้วใช้มีดตัดให้ออกจากกัน จากนั้นก็จะมาเริ่มห่อกันเลย ทาน้ำที่ผสมแป้งสาลีลงไป จากนั้นก็จะทำตามแบบในภาพวิดีโอ พับให้เป็นถุงแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ เปิดแผ่นให้มีความกว้างพอประมาณ เพื่อจะนำไส้ตักใส่ลงไป ตักไส้ใส่ไม่ต้องให้เต็มมาก แล้วก็ไม่ให้น้อยจนเกินไป จากนั้นปิดด้านบนสักเล็กน้อย แล้วพับให้มุมแต่ละมุมแนบชิดไปกับแผ่นปอเปี๊ยะ เมื่อจัดมุมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ดีแล้ว ทาน้ำที่ผสมแป้งสาลีในส่วนของปลาย จากนั้นเก็บปลายของแผ่นปอเปี๊ยะสอดไปด้านใน แล้วจัดรูปทรงให้เป็นสามเหลี่ยมที่สวยงาม ห่อด้วยวิธีแรกก็เสร็จเรียบร้อย มาชมกันต่อในอีกหนึ่งวิธี นำแผ่นปอเปี๊ยะวางลงบนเขียงหรือแผ่นไม้ จากนั้นตักไส้ใส่ลงไปในส่วนล่างของแผ่นแล้วก็พับดึงขึ้นไปแบบนี้ ค่อยๆจัดมุมทางด้านขวา ให้ปิดให้สนิท พับขึ้นไปให้เป็นรูปสามเหลี่ยม และจัดมุมแต่ละมุมให้เท่ากัน จากนั้นในส่วนของปลายแผ่นก็ให้ทำแบบเดียวกับวิธีแรก ทาน้ำที่ผสมแป้งสาลีสักเล็กน้อย แล้วสอดแผ่นเก็บไว้ด้านใน จัดรูปทรงอีกสักหน่อยก็จะได้ซาโมซ่าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทอด ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางค่อนข้างแรง เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่ดีแล้ว นำซาโมซ่าลงทอด ทอดไปเรื่อยๆ ต้องคอยระวังด้านล่าง เมื่อผ่านไปสักครู่ให้กลับจากด้านล่างขึ้นด้านบน ถ้ากลับช้าเกินไป ในส่วนของด้านล่างอาจจะไหม้ได้ ทอดต่อไปเรื่อยๆ กลับพลิกไปพลิกมาจนกระทั่งกรอบเป็นสีน้ำตาลทองทั้งสองด้าน จากนั้นจึงตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันในตะแกรงค่ะ แค่นี้ก็จะได้ซาโมซ่าไส้ไก่ใส่ชีสที่เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปจัดจานเสิร์ฟกันได้แล้วค่ะ จะเสิร์ฟซาโมซ่าคู่กับน้ำจิ้มไก่ หรือจะเป็นซอสศรีราชามาโยแบบในภาพก็อร่อยเช่นกัน หรือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ เมื่อทอดเสร็จใหม่ๆ ความกรอบจะยังคงอยู่ แต่ว่าทิ้งไว้หลายๆชั่วโมงแล้ว ความกรอบอาจจะน้อยลงหรือแทบไม่มีเลย หรือเมื่อแช่เย็นข้ามคืนไว้ แล้วต้องการอุ่นอีกครั้ง ให้เปิดเตาอบด้วยไฟ สองร้อย องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่าง นำไปอุ่นเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที ความกรอบก็จะกลับคืนมา หรือจะอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือหม้ออบลมร้อนก็ทำได้เช่นกันค่ะ เมื่อทอดเสร็จใหม่ๆ ความกรอบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในสูตรนี้ สามารถนำไปทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกการรับชม แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ